แล้วคุณสมบัติของคนที่จะเจอคู่ บางคนเขาก็เรียนรู้นานนะ แล้วก็ถึงถึงจะเจอ บางคนก็เรียนรู้ไวก็เจอได้ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะ ครูตาลจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่คุณสมบัติที่เราอ่ะควรมีอย่างยิ่งคือหนึ่งอะค่ะ ความเข้าใจที่ใช่ คำว่าความเข้าใจที่ใช่หมายถึงอะไร เราอะเข้าใจความรักจริงๆไหม โอเคไหม พอหัวใจเราอะเข้าใจความรักจริงๆอะ เรามีความรักต่อตนเอง เราจะมีความรักต่อคนอื่น และเมตตาต่อคนอื่นเป็น คนแบบนี้ไปดึงดูดสิ่งดีๆ หรือคนดีๆได้ง่าย อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เอ่อคิดแต่จะเอาเรื่องผลประโยชน์หรือเห็นแต่แบบไอ้นี่จังเลย เออถ้าผู้ชายดีๆ เขาอยากจะรักเราดีๆอ่ะเขาอยากจะรักเราไหมอ่ะแบบถูกไหมคะ มันก็คืออย่างนั้นนะคะเอ่อมีความเข้าใจในเรื่องความรักที่ถูกต้อง และความเข้าใจในวัฒนธรรมที่ต่างกันกับเขา ครูตาลไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหเรานี่ต้องพะเนาพะนอเขานะ พอเรารู้เขาอะ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ผู้ที่เจอแฟนเจอคู่แล้วเขาแบบเออเจอแฟนแล้วแบบโอ้ผู้ชายชอบมากโอ้ตกลงปรงใจอยากจะมาเจอเธอ บอกว่าไม่ว่างก็อยากจะมาอยากจะมาอยู่นั่นแหละ นั่นแหละคือคนเหล่านี้เขาจะมีความเข้าใจวัฒนธรรมฝรั่งนะ อย่างเช่น เขาไม่ได้ถือเลยว่าใครจีบใครก่อน หรือว่าคุณต้องกล้าพูดกล้าคุยกล้าสื่อสาร หรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้อะค่ะ มันจะช่วยให้พูดคุยกันได้สะดวกสบายใจ คุยกันได้ง่าย คุยกันรู้เรื่อง คนที่คุยกันรู้เรื่องก็คือคุยกันได้คลิกอะค่ะ เขาก็จะถูกใจคนนั้นถูกไหมนั่นแหละค่ะ อันที่สองก็คือภาษานะคะ เราต้องพอแชทหรือพอแชทภาษาอังกฤษได้บ้าง หรือพอมีพื้นฐานเบื้องต้นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ หรืออย่างน้อยก็พอพูดแบบหรือสื่อสารอะไรได้บ้างนะ คือ เราหาแฟนต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยากเจอคนที่โปรไฟล์ดีๆอะค่ะสำคัญมากๆเลยว่าทักษะภาษาอังกฤษเราต้องพอมีนะคะ หรือเราต้องพัฒนาได้ใจเรามันไปอะค่ะ เราจะทำสิ่งนั้นให้ได้ ใจถึงอะค่ะ ใจอะมันไปถึงแล้วอะไปถึงเป้าหมายแล้วอะคนเหล่านี้ เขาก็จะพัฒนาได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบบว่าโอนวานอยตัวเองเลยนะว่าฉันมันไม่เก่งหรือแบบฉันไม่ได้มีวุฒิการศึกษาพี่เก็บเล็กผสมน้อย พี่บางคนเขียนไม่ได้เลยแบบว่าแต่พูดได้ ค่ะ คือสู้อะค่ะ คือเป็นคนกล้าไม่กลัวคนถึงบอกไงว่าทุกอย่างในในชีวิตเราอะกล้าต่อรองกล้าพูดกล้าคุยเราถึงจะมีโอกาส แต่ถ้าเราไม่พูด มันคือศูนย์ค่ะ มันคือไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นนะคะ และอันที่สามก็คือใช้เทคโนโลยีเป็นนะคะ การใช้เทคโนโลยีเป็นมันจะช่วยให้เราไปถึงข้อมูลต่างๆได้ อย่างเช่นเมื่อกี้คุณนายบอกว่าความเข้าใจในเรื่องของพวกเออคู่ต่างชาติหรือประเทศต่างๆ หรือว่าเรียนภาษาอย่างเงี้ย ความเข้าใจเรื่องการใช้เทคโนโลยีจะทำให้พี่เล่นเว็บไซต์หาคู่ได้ เพราะว่าเราอะหาคู่ออนไลน์ก็คือหาคู่ผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมคะ เราต้องพอเรียนรู้ตรงนี้ได้นะคะ หรือใช้แอปแปลเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยเรื่องภาษาได้ถ้าเราใช้แอปแปลภาษาเป็นอ่าแบบนั้นนะคะ มันจะ connect กันไปทั้งหมดเลย อันนี้คือสามคุณสมบัติหลักๆเลยที่เราต้องมีนะคะ